สวัสดีครับ ผมอาร์ตนะครับ วันนี้นะครับอาร์ตก็อยู่ที่ BYD BNT Mobility ครับ วันนี้จะพาไปรับชมรถไฟฟ้า BYD Sealion 7 คันนี้ครับผม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผมว่า BYD Sealion 7 คันนี้มีอะไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ BYD Sealion 7 CSUV 5 ที่นั่ง ที่มาพร้อมกับความยาวของตัวรถอยู่ที่ 4,830 มิลลิเมตร ความกว้างของตัวรถอยู่ที่ 1,925 มิลลิเมตร และให้ความสูงของตัวรถสูงถึง 1,620 มิลลิเมตรเลยครับ ระยะฐานล้อ ล้อหน้าถึงล้อหลัง ยาวถึง 2,930 มิลลิเมตร ซึ่งบ่งบอกได้เลยครับว่ารถที่ฐานล้อยาว เป็นรถที่ห้องโดยสารนั้นนั่งสะดวกสบายมากแน่นอนครับผม BYD Sealion 7 Premium RWD มาพร้อมกับกำลังไฟฟ้าสูงสุด 230 กิโลวัตต์ แรงบิดสูงสุด 380 นิวตันเมตร 0 ถึง 100 เพียง 6.7 วินาทีครับ มาพร้อมกับระบบไฟหน้าแบบ Full LED พร้อมระบบ Auto High Beam เปิดปิดไฟสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ Sequential ทั้งด้านหน้าและด้านหลังครับผมทำให้เห็นได้ชัดเจน ปลอดภัยทุกการเดินทางครับผม ความจุที่เก็บสัมภาระด้านหน้าขนาด 58 ลิตรเลยครับ มาพร้อมกับยางขนาด 19 นิ้ว Continental Eco Contact ขนาดยาง 235/50 R19 ในล้อด้านหน้านะครับ ในส่วนของล้อด้านหลัง มาพร้อมกับยาง Continental Eco Contact เหมือนกัน แต่จะให้ซีรีส์ยางที่ขนาดยางอยู่ที่ 255/45 R19 ครับ รถคันใหญ่ขนาดนี้ แต่รู้ไหมครับว่ารัศมีวงเลี้ยวของ BYD Sealion 7 คันนี้ แค่เพียง 5.85 เมตรเท่านั้นครับผม ที่เก็บสัมภาระด้านหลัง กว้างและให้ความจุสูงถึง 500 ลิตรเลยครับผม เพียงแค่พกกุญแจไว้ที่ตัว ก็สามารถเปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าได้ง่าย ด้วยระบบแฮนด์ฟรีที่มีใน BYD Sealion 7 เท่านั้นครับ BYD Sealion 7 มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด 82.5 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จแบบ 3C เทคโนโลยี 800 โวลต์ รองรับการชาร์จ AC Charger 11 กิโลวัตต์ และ DC Fast Charge สูงถึง 150 กิโลวัตต์เลยครับ BYD Sealion 7 มาพร้อมกับภายในวัสดุเกรดพรีเมียม soft touch มาพร้อมกับพวงมาลัยหุ้มหนัง Nappa และเบาะผู้โดยสารผู้ขับขี่ และผู้โดยสารตอนหลังเป็นแบบ Nappa เหมือนกันครับผม มาพร้อมกับหน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้วครับ มาพร้อมกับ Wireless Charger ที่ให้ไฟสูงสุด 50 วัตต์ และยังมาพร้อมกับหัวเกียร์แบบคริสตัล ระบบต่างๆ ควบคุมการใช้งานได้ง่ายจากตรงนี้เลยครับผม มาพร้อมกับหลังคา Panoramic Glass Roof พร้อมม่านไฟฟ้าครับ สามารถเปิดปิดได้ง่ายเพียงนิ้วสัมผัสครับผม มาพร้อมกับเครื่องเสียง Dyna Audio พร้อมลำโพง 12 ตำแหน่งครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าสามารถปรับระบายอากาศได้โดยการเปิดผ่านหน้าจอครับ สามารถปรับได้ 2 ระดับเบอร์ 1 และเบอร์ 2 ครับผม และนี่จะเป็นสัญลักษณ์ว่าเราเปิดอยู่ครับ เบาะผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง และเบาะผู้ขับขี่สามารถปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง และสามารถปรับด้านหลังได้อีก 4 ทิศทางครับผม BYD Sealion 7 Premium RWD มาพร้อมกับระบบ ADAS ระบบความปลอดภัยที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าตรง ระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบรักษารถให้อยู่ในช่องทางเดินรถ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบ Blind Spot เตือนจุดอับสายตา หรือระบบที่ว่าเราเปิดประตูออกไป มีรถมาด้านหลัง ระบบก็จะเตือนเราด้วย และยังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน ที่มองเห็นถึงพื้นเลยครับผม ยังไม่หมดนะครับผม ยังมาพร้อมกับระบบ Adaptive Cruise Control ที่สามารถตั้งระยะห่างจากรถคันด้านหน้า และขับตามคันด้านหน้าจนถึงจุดหยุดนิ่งได้ด้วย ระบบความปลอดภัยแบบนี้ครบครันเลย พี่ๆชอบกันไหมครับผมกับ BYD Sealion 7 คันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ BYD Sealion 7 Premium คันนี้ ที่วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 567 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง และเรายังมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม ในรุ่น Performance ขับ 4 All Wheel Drive Control ที่วิ่งได้ไกลถึง 542 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน NEDC ครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับผมอาจจะพาไปดูรถไฟฟ้า BYD รุ่นไหน คอยติดตามกันด้วยนะครับผม อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้อาร์ตด้วยนะครับ